ตัวละครต่างๆ มีภูมิต้านทานอะไรบ้างใน Minecraft EP สอง แมวและโอเซลอตตกจากที่สูงไม่เป็นไร ไก่ ตัวนี้ตกลงพื้นช้าครับผม มันเลยไม่เจ็บ วัวเห็ด ตัวนี้ถูกฟ้าผ่าไม่เป็นไรครับ แถมเปลี่ยนสีได้ด้วย จิ้งจอก อยู่ในพุ่มเบอร์รี่ได้โดยที่ไม่เจ็บตัว Iron Golem ตกจากที่สูงไม่เป็นไร อยู่ใต้น้ำก็ได้ครับ แต่มันจะขยับตัวไม่ได้ Snow Golem ตกจากที่สูงไม่เป็นไรเหมือนกันครับตัวนี้ Blaze อะไรที่เกี่ยวกับไฟทำอะไรมันไม่ได้ครับ Strider ทนไฟเหมือนกันครับตัวนี้ เกิดมาก็เดินบนลาวาได้เลย Magma Cube อะไรที่เกี่ยวกับไฟรับได้หมดครับตัวนี้ Zoglin ต้านยาพิษ น้ำยาทำร้าย ทนไฟทนลาวา แถมอยู่ใต้น้ำได้ Warden ทนไฟครับตัวนี้ แถมเดินข้ามรางรถไฟได้ด้วย Wither Boss ก็เหมือนกับ Undead ครับ ต้านพิษ น้ำยาทำร้าย ทนไฟ และเมื่อเหลือเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเข้าเฟส สอง ครับ มันจะเสกเกราะป้องกันการโจมตีระยะไกล Ender Dragon บล็อกไม่สามารถขวางทางได้ครับ ทนไฟ ทนพิษ และในจังหวะที่บินเข้ามากลาง portal มันจะป้องกันการโจมตีระยะไกล ถ้ามีตัวไหนเพิ่มเติมอีกอย่าลืมพิมพ์มาบอกกันนะครับ